ปกติเนี่ยเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีค่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ของเหรียญบาทตัวนี้อยู่แล้ว แต่กล่องเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์กล่องด้วยว่าเนื้อเงินที่ทำกล่องเนี่ยมีโลหะเงินผสมกี่เปอร์เซ็นต์ นี้ผมมีกล่องมานะครับ เจ้าของอยู่ตรงนี้ครับ นี่
ครับผม
คนดังนะครับในโลกโซเชียลโลกความเป็นจริงก็ดังด้วยนะครับ วันนี้นะครับเขาเอากล่องนี้มานะครับ ให้ผมดูพอดีผมก็เลยคิดว่า ปกติเนี่ยเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีค่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ของเหรียญบาทตัวนี้อยู่แล้ว แต่กล่องเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์กล่องด้วยว่าเนื้อเงินที่ทำกล่องเนี่ยมีโลหะเงินผสมกี่เปอร์เซ็นต์ผมว่าไม่มีใครมีข้อมูลตัวนี้แน่นอน วันนี้โชคดีเจ้าของก็อยู่ข้างๆผมนี่ นะครับใครสนใจไปเยี่ยมเขาก็อยู่ที่แพร่ นะครับผมไปแพร่แต่ผมว่าจะไปที่ร้านเขาอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าผมไปที่พระธาตุช่อแฮเนี่ยไปบูรณะยอดพระธาตุแต่ว่า ไม่มีเวลาเลยนะครับตั้งแต่เช้าเย็นๆอยู่ที่วัดนะครับก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยม ผู้ชายรูปงามรูปหล่อคนนี้นะครับ ตอนนี้เขาน่าจะดังกว่าผมเยอะนะครับเพราะว่าเขามี FC น่าจะหลักล้านแล้วในช่องเขาผมว่ายังมีแสนกว่าคนเหมือนเดิม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรอเอากล่องนี้นะครับไปเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับเป็นความรู้ให้กับทุกคนแล้วกันนะครับว่า ไอ้กล่องตัวนี้ เนื้อเงินเขามีกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสักครู่ครับ นะครับอันนี้ เราจะตรวจสอบนี้นะครับ เหรียญกล่องนะครับ เหรียญกล่องว่าจะมีโลหะผสมอะไรบ้างนะฮะ ปกติเนี่ยเราเช็คกันเฉพาะเหรียญนะครับวันนี้เราโชคดีนะครับของ ปานันจิวเวลรี่นะครับมากรุงเทพแล้วก็เอาของมาให้เราตรวจด้วย
นี่ครับเดี๋ยวเราเช็ คตัวตลับด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะเช็คทั้งตัวเหรียญแล้วก็ตัวตลับนะครับว่าจะได้ค่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับตอนนี้เขากำลังอยู่นี่
ก็นี่
running แล้วนะครับ
ครับนี่
นี่อันนี้6วิแล้วอันนี้เนื้อเงินเริ่มมาแล้วเนี่ยเนื้อเงินเป๊ะแล้วเนี่ย 9 เมื่อกี้เรา
จะเริ่มมา 9 9 7 9 8 ใช่
97.5 เนาะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเช้าเรามีข้อมูลของเหรียญแท้อยู่นะฮะมันมีเนี่ยประมาณ
นี่ครับ
97.5 ทองแดงเมื่อเช้ารู้สึกจะ 2.4 นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวต้องรอค่าให้มันนิ่งก่อน1นาทีครับ ตอนนี้นะครับกำลังตรวจเงินนะครับตรวจกล่องเงินถ้าเกิดว่ามีทองคำผสมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่า
นิดนึงใช่
กล่องเนี่ยมันมีทั้งกล่องปลอมกล่องอะไรวันนี้นี่เจ้าของน้องหนุ่มเจ้าของมาวันนี้ผม
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วครับรอดแล้ว
รอดแล้ว
คือตอนนี้นะครับทั้ง เหรียญเนี่ยผมดูเบื้องต้นแล้วล่ะมันก็จะมีแบบขัดอะไรมาพอสมควรแต่ว่าจากเปอร์เซ็นต์วิเคราะห์เนี่ยแท้นะครับของเก๊มัน 99% เงินนะครับยังไม่มีของเก๊ 97 แบบนี้ไม่มีอันนี้เหรียญเนี่ย ถ้าเกิดดูเฉพาะตัวเหรียญเนี่ยก็ดูยากนะเพราะว่าเหรียญเนี่ยมันผ่านการขัดมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้น แล้วมันไม่ใช่เหรียญสไตล์แรกๆด้วยคือมันไม่ได้เหรียญสวยกริบมาก แต่จากข้อมูลวิเคราะห์โลหะเนี่ยผมเชื่อว่าไร้ปัญหาครับเหรียญนี้ตอนนี้ผลเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ของเหรียญกล่องตลับเดี่ยวมาแล้วนะครับเดี๋ยวตลับคู่ผมไม่รู้โอกาสหน้าก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าวันนี้ตลับเดี่ยวนะครับเดี๋ยวเราดูผลกันครับสำหรับตลับเดี่ยวนะครับตอนนี้ สำหรับเหรียญเนี่ยเหมือนกันนะก็คือ ทองเงินประมาณ 97.4 นะครับแล้วก็มีทองแดงเล็กน้อยอันนี้ สำหรับผมนะครับเหรียญนี้แท้ครับผ่านนะครับ ด้านหน้านะครับตลับด้านหน้า 98 นะครับ 98.15 แล้วก็มีทองคำเล็กน้อยอันนี้ผมดีนะเพราะว่าผมเจอหลายๆครั้งเนี่ยพวกเงินในเมืองไทยจะมีทองคำผสมแบบนี้นะครับถือว่าเป็นข้อดีที่มันมีตลับปลอมแต่อันเนี้ยทั้งเหรียญและ ตลับเนี่ยแท้นะครับดูผมดูจากสีโอเคละ แต่นี่นะครับตลับด้านล่างเนี่ยผมไม่ประมาทผมเอ็กซเรย์ด้วยนะครับยิงด้วยก็ได้ 93.26 อันนี้ไม่ทราบว่าเพราะอะไรถึงใช้ ตลับข้างล่างเนี่ยใช้เปอร์เซ็นต์เงินน้อยกว่าทองแดงเพิ่มแต่ถ้าผมมองมุมดีก็คือว่าการที่มีทองแดงผสมทำให้ตลับมีความคงทนมากกว่าฝามันเพราะว่ามันรับน้ำหนักรับเอาของใส่กระทงกระแทกไม่เป็นไรแต่ฝาเนี่ยใช้เงินบริสุทธิ์ขึ้นผมเชื่อว่าใช้ทองแดงผสมเพื่อให้โลหะมีความแข็งขึ้นเหมาะกับการใช้งานนะครับอันนี้คือ ขอแสดงความยินดีกับนี่นะครับคุณหนุ่มครับ มาจากเมืองแพร่วันนี้ได้ข้อมูลกลับไปด้วย เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์ด้วยโอเค